ที่ร่วมกันทำบุญนะครับ รวมแล้วได้ 58,649 บาทนะครับ 58,649 บาทนะครับ สาธุ รวม ก็เหลือบาทสวรรค์นะครับ บาทสวรรค์ 99 บาท แล้วก็รวมที่อยู่ในบัญชีอีก 150,000 นะครับ ทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ รวมที่จะเรามา รวมแล้วก็ เป็นเท่าไหร่เนี่ยเป็น 200,000 แล้วนะครับนะ 200,000 ก็ 200,000 กว่าบาทนะครับ ก็น่าจะเกือบเสร็จนะเกือบเสร็จนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกสุขทุกคนนะครับผม นี้นะครับ พวกผมและชาวบ้าน ก็จะขอแรงชาวบ้านนี่แหละนะครับ มาเท เอง แต่ว่าต้องไปยืม แบบของเขามา แล้วก็ ไวเมด แล้วก็ซื้อรถปูนนั่นแหละมานะครับ มาเทเอา ก็น่าจะประหยัด ไปได้อีกเยอะนะครับ สวยว่าสันเอ้าเว้าเบิ่งดู ว่าจะเอาสอทอนี่แหละ
อันไม่ค่อยสิกับไม่ค่อยสิมักไปเลยแต่ว่าขอ อนุญาตขอบคุณป้าแตนลุงพลทีมงานยูทูบเบอร์นะคะที่มา กฐินนะคะ FC ทางต่างประเทศนะ บางทีก็ ทั้งหลวงพ่อหลวงตาล่ะ ได้กฐินปีแรกของบ้านจำปาดงเหนือ หมู่ 5มันได้ทุกปีเนาะ หมู่ 6นะคะก็ปีแรกก็ตื่นเต้นผู้ใหญ่นอนไม่หลับ นอนไม่หลับเลยผู้ใหญ่ตื่นเต้น เตรียมงาน ตั้งแต่ พุ่นแล้วก่อน 25เนาะ ในบ้านก็โอ้ตื่นเต้นปีแรก แต่ลุงพลมาอยู่นี่ก็ถือว่า ท่านบ้านก็ โชคดีนะ แล้วมา ช่วยเดียวนี่นะบ่นี่ก็ได้ ขอบคุณ FC ที่บ้านเฮาผอมอ่ะนะร่วมกันคือบางคนก็ไม่เป็นคนบ้านจำปาดงเหนือเนาะ มีคิดได้ว่าสิได้มาอยู่บ้านเฮาเนาะ ได้ดูแต่ในข่าวเนาะ ยูทูบเบอร์ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อทาง FC ต่างประเทศ มาร่วมบริจาคร่วมทำบุญกฐินน้ำกัน ขอบคุณหลายๆค่ะ
ท่านสทก็มีที่คนละฝั่งกับที่นาลุงพลนะครับ <laughs> 3 ไร่นะครับ อัน ต่อไปก็คงจะเจริญ ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะสิ่งที่ตามมานะครับก็เป็นเรื่องดีๆนะครับ ชาวบ้านจำปาดงทั้งสองหมู่บ้านนี้ก็มีความรักสมัครสมานสามัคคี เตรียมงานผมพาเตรียมตั้งแต่วันที่ 25 นะครับ เมื่อคืนนี้ผมก็นอนอยู่ที่นู่น แม่บ้านเขามาปลุกให้ไปเช็ดโต๊ะตอนตี 3 <laughs> ก็ได้นอนอยู่นิดหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือความภูมิใจนะครับที่เราได้ช่วยเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันนะครับก็ พูดจากใจจริงเลยก็คือ ปลื้มใจดีใจนะครับที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันมานะครับผม ลุงพลคุยไปเลย
ครับ ก็ เมื่อวานเนี่ยลุงก็เดินทางไปที่กรุงเทพ นะครับไปออกรายการ อาจารย์ยิ่งศักดิ์คนดังนั่งเคลียร์แล้วก็ ช่อง Workpoint เคลียร์ชัดๆดร.ภูวนาถ แล้วก็ อีกรายการของอาจารย์ คุณภาคภูมินะครับเปิดปาก กับภาคภูมิซึ่งจะออกอากาศวันนี้ช่วงบ่าย นะครับก็เป็นการเดินสายนะครับ ที่จะ ออกไปพิสูจน์เนาะไปพิสูจน์ในสังคมได้เห็นนะครับว่า ในเมื่อเรื่องของลุงพลเป็นเรื่องที่ทุกคนอยากจะรู้ความจริง นะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นอะไรบ้าง แล้วก็ได้มีโอกาสนะครับไปเดินทางไปแต่ละสื่อนะครับซึ่งการนำเสนอของสื่อ ก็ เป็นกลางบ้าง อาจจะ เอียงๆบ้างก็แล้วแต่นะครับแต่ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ลุงพลก็กับป้าแตนเนี่ยก็ต้องรอวันที่ 20 ธันวา ปีนี้นะครับการที่จะ ได้รับฟังคำพิพากษา นะครับ ก็เดินทางกลับมาถึง บ้านเมื่อคืนก็ขับรถมาจนถึงบ้านก็ตีสี่กับตีสี่ครึ่ง ก็ได้นอนประมาณชั่วโมงหนึ่งไม่ต่างจากผู้ใหญ่หรอก <laughs> ก็ ขับเองผมขับเองแล้วก็เปลี่ยนกับพี่ชัยด้วยชิดปากแปรด้วย แต่หลักๆก็ จะขับเอง เพราะว่ามันอยากให้มันถึงจุดหมายไวๆ ก็ขอบคุณผู้นำนะครับผู้นำชุมชนผู้ใหญ่ยุทธศักดิ์บุญมีแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒินะครับแล้วก็ท่านสทนะครับ แล้วก็ชาวบ้านนะครับที่ให้การต้อนรับ ในการทำกฐิน มหากฐินในปีนี้นะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับก็เดี๋ยวฟังเสียงป้าแตนนิดนึง
นะ ว่าว่าผู้ไทยก็ได้หรอค่ะ ได้เบิร์ดค่ะได้เบิร์ดเลย แต่ว่าบอกไลฟ์กันไม่ได้ออกเล่าเพื่อ ก็ ได้พอเล่าค่ะได้พอเล่าไอ้ ก็ คือว่าแหละค่ะเนาะออกรายการ ส่งเสียงเหมือนกันนะลุงนะ แล้วคุณหัวก็มาก็ เรียกว่าเป็นโอกาสดีๆได้ร่วมบุญกับชาวบ้านนะคะก็อาจจะไม่เยอะไม่มากไม่มายแต่เราก็สะสมไปค่ะกฐินบ้างผ้าป่าบ้างแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร สะสมจากเล็กๆไปหาใหญ่ๆเนาะค่อยๆทำปีนี้อาจจะได้ถนนปีหน้าจะได้อย่างอื่นที่ทางวัดทางทีมผู้นำอยากจะได้ก็ได้ก็ค่อยๆสะสมกันไปก็ เขาเรียกว่าอะไรทำบุญทำตามจิตศรัทธาไม่มากไม่น้อยทำได้เท่าที่เราทำได้ ทำเกินกำลังเรามันจะไม่ได้บุญนะก็ทำตามที่กำลังเรามีและเราไม่เดือดร้อน เราก็จะได้บุญตรงนั้นเต็มที่วันนี้ลุงพลป้าแตนแล้วก็ FC ทุกท่านก็ทำบุญตามกำลังศรัทธาของตัวเอง วันนี้ก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะที่ร่วมทำบุญมาแล้วก็ เป็น ความสุขเล็กๆของเรา ชาวบ้าน จำปาดงนะคะขอบคุณมากค่ะ
เป็นนางนพมาศ <laughs> อ่ะถ้างั้นก็สอทอนะครับสอ <laughs> อ่า ได้ส่วนมาก ก็ได้ที่บ้าง ได้เป็นนางนพมาศก็จะมีลูกสาวผู้ใหญ่เทิดปีแรกแล้วก็ลูกสาวผู้ใหญ่เหมา ในปีที่สอง ปีนั้นก็ลูกสาวสอทอ ปีแรกอยู่เนาะ ปีที่ผ่านมาก็ชมเชยแต่เราไม่ได้เน้นรางวัลนะครับเน้นก็เข้าร่วมกิจกรรม นะครับก็คึกคืนนะครับ
เห็นว่าจะร่วมเรียกอะไรช่วยตรงไหน
ไอ้มูลนิธิรถหลวง
ใช่ไหมคะ
ครับ
ปอ
กิจกรรมนี้
ไอ้
เลือกได้ก็คือช่วยมูลนิธิ
อ๋อใช่ครับใช่
ที่ว่าจะเทลานตรงที่ เทลานไหนหมองจอดรถ ของหลวงปอของผู้น้อย